สร้างกระแสตีปี๊บมีการยกเลิก mou สองฉบับดูเหมือนจะเป็นแค่การผายลมเล่นลิเกให้คนไทยดูผมไม่เคยเจออะไรที่แม่งชั่วช้าแบบนี้ เอาอธิปไตยของชาติไทยมาเล่นเพียงเพื่อคุณต้องการเกาะกระแส mou สองห้าสี่สาม สองห้าสี่สี่ เพื่อให้ประชาชนเห็นด้วยกับคุณแต่มาวันนี้สิ่งที่คุณทำแม่งกลับตาลปัตรถ้าคุณอนุทินไม่ทำคุณอนุทินขายชาติ ก่อนหน้าจะเข้ามาเป็นรัฐบาลผู้เสียงดังเลยว่าจะสนับสนุนการยกเลิกบันทึกความเข้าใจ ระหว่างไทยกับกัมพูชา ก็คือ mou สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม และ mou สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ คนที่ตัวเป็นตัวตั้งตัวตีคนแรกคือสสพรรคภูมิใจไทยชื่อคุณสฤษดิ์พงษ์ นะฮะ อยู่ที่จังหวัดกระบี่ ได้รับการสนับสนุนและการผลักดันใหญ่จากคุณชัยชนกชิดชอบเลขาธิการพรรคภูมิใจไทยลูกชายเนวินชิดชอบ ซึ่งวันนี้ดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดีอี ชัยชนกพูดออกมาชัดเจน ต้องยกเลิก mou สองห้าสี่สาม สี่สี่ เสียเพราะถ้ามีความจำเป็นควรทำข้อตกลงทวิภาคี ฉบับใหม่ชัดเจน และรัดกุมกว่าเดิม แล้วในขั้นสุดท้ายควรจะทำประชามติด้วย ท่านผู้ชมครับอย่าลืมนะครับภูมิใจไทยทั้งนั้น เริ่มจากสสภูมิใจไทย ชัยชนกชิดชอบ ต้องการเกาะกระแสเพราะตอนนั้นมีคนต้องการยกเลิก mou สองห้าสี่สาม สองห้าสี่สี่ ในขณะที่รัฐบาลพรรคเพื่อไทยไม่ต้องการยกเลิก ตามมาด้วยอนุทินชาญวีรกุล พวกนี้ น่าเสียดายที่เป็นนักการเมืองปากเสียปากเน่า พูดเพื่อหาเสียง แต่เอาจริงๆแล้วไม่มีใครทำสักคน ส่วนสสพรรคภูมิใจไทยคนที่ออกมาพูดเรื่องนี้แบบเสียงดังเลยชื่อภราดรปริศนานันทกุลสสอ่างทองพรรคภูมิใจไทยบุตรชายของนายสมศักดิ์ปริศนานันทกุล วันนี้ได้เป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายก ตั้งแต่ต้นเดือนกันยายนที่ผ่านมาตั้งแต่อนุทินได้รับโปรดเกล้าให้ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีได้เพียงวันเดียว ผมได้ พูดผ่านรายการสนธิเล่าเรื่องไปแล้ว ผมพูดอย่างนี้ครับ <coughs> ในการยกเลิก mou สองห้าสี่สาม สองห้าสี่สี่ เพียงแค่คุณประชุมครม.ชุดแรกครั้งแรกวันแรกคุณอนุทินคุณเอาคำพูดที่คุณชัยชนกชิดชอบ เข้าวาระครม.เพื่อขอยกเลิกเลยเพื่อพิสูจน์ว่าคุณจริงใจกับชาติบ้านเมือง ไม่ต้องตั้งคณะกรรมาธิการใหม่แล้วเพราะครม.ยกเลิกได้เลย ถ้าคุณไม่ทำก็แสดงสิ่งที่คุณชัยชนกพูดนั้นก็คือลมที่ผายออกมาแค่นั้นเอง เพื่อหาคะแนนเสียง ผมท้าคุณว่าคุณกล้าไม่กล้า ถ้ากล้าผมจะสนับสนุนคุณ ตอนนี้เมื่อผ่านพิธีการถวายสัตย์ปฏิญาณต่อหน้าพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวเรียบร้อยแล้วเรื่อง เอ็ม โอ ยู สองห้าสี่สาม สองสี่สี่ ที่ถือว่าเป็นกุญแจในการแก้ไขปัญหาความขัดแย้งของไทยกัมพูชาที่ประเทศไทย เสียเปรียบมาตลอด ควรจะจัดการให้เรียบร้อยสักที เอ็ม โอ ยู สองฉบับนี้ทำให้ไทยเสียเปรียบอย่างไรผมจะสรุปให้ฟังแบบง่ายๆจำนวนหกข้อ หนึ่งผลจาก เอ็ม โอ ยู ดังกล่าวทำให้ทุกครั้งที่มีข้อพิพาทกัมพูชา กัมพูชาสามารถอ้างแผนที่หนึ่งต่อสองแสนไม่ใช่หนึ่งต่อห้าหมื่นอย่างที่ใช้กันเป็นสากล สองกำหนดในการปักปันเขตแดนในพื้นที่อ้างสิทธิ์ ต้องทำร่วมกับการปักปันผลประโยชน์ทางทรัพยากรธรรมชาติ สามเท่ากับว่าไทยยอมรับเส้นเขตแดนทางทะเลของกัมพูชาโดยปริยายเนื่องจากมีการกล่าวถึงเส้นอ้างสิทธิไหล่ทวีป ที่กัมพูชาอ้างอยู่ฝ่ายเดียว สี่ทำให้ไทยสูญเสียอำนาจอธิปไตยเพราะ เอ็ม โอ ยู กำหนดในการพัฒนาพื้นที่อ้างสิทธิต้องการพัฒนาร่วมกันทั้งสองประเทศ ห้าทำให้กัมพูชาใช้สิทธิ์อ้างสิทธิ์ในแหล่งทรัพยากรพลังงานในทะเลอ่าวไทย หกขาดความชอบธรรมทางกฎหมายเนื่องจาก เอ็ม โอ ยู ดังกล่าวไม่ได้ผ่านการพิจารณาจากรัฐสภาไทย ส่วนผู้ที่สนับสนุน เอ็ม โอ ยู นั้น ตอนนี้ก็คือมีพระเอกออกมากระโดดโลดเต้นแทนชื่อจักรภพเพ็ญแขอดีตเป็นข้าราชการกระทรวงการต่างประเทศ คือข้าราชการกระทรวงการต่างประเทศหลายคนต้องการจะเอา เอ็ม โอ ยู กอดไว้แนบอก เพราะว่าถ้ายกเลิกไปตัวเองจะเสียหน้า และพวกนี้ก็จะมีลูกไล่ ลูกหาบ ซึ่งรู้เรื่องมั่งไม่รู้เรื่องถึงรู้เรื่องรู้เรื่องน้อยมากไม่เข้าใจดีแต่บอกว่า เอ็ม โอ ยู นั้นมีประโยชน์ และพวกนี้ชอบสร้างความเข้าใจผิดๆให้กับสาธารณชนคือหนึ่ง ไทยเป็นฝ่ายยกเลิก เอ็ม โอ ยู ฝ่ายเดียวไม่ได้ต้องขอความเห็นชอบจากกัมพูชาเสียก่อน ซึ่งจริงๆแล้วไม่จริงเลยแม้แต่นิดเดียวเพราะ เอ็ม โอ ยู ก็บอกแล้วว่ามันเป็น ข้อตกลงทำความเข้าใจกัน บันทึกความเข้าใจไม่ใช่สนธิสัญญาและไม่เคยเป็นสนธิสัญญาเพราะไม่ได้ผ่านรัฐสภารัฐสภาของไทยเรา สำคัญที่สุดไม่เคยผ่านรัฐสภาไทย เพราะฉะนั้นฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งสามารถยกเลิกได้ทันที ฝ่ายไทยใช้แค่มติครม.เท่านั้นเองเพราะตอนเซ็นสมัยคุณชวนหลีกภัยก็ใช้แค่มติครม.ในการประชุมเมื่อวันที่ สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม สองแม้ว่าในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ การที่นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ จะนำ เอ็ม โอ ยู สองห้าสี่สาม ไปขึ้นทะเบียนต่อสำนักเลขาธิการองค์การสหประชาชาติในรายการชุดสนธิสัญญาเลขที่ สองเจ็ดห้าสาม ปี สองพันห้าสิบสี่ ขึ้นทะเบียนเป็นหมายเลขลำดับที่ สี่แปดห้าห้าเจ็ด คือขึ้นทะเบียนหลังจาก เอ็ม โอ ยู สองห้าสี่สาม ผ่านไปแล้ว สิบเอ็ด ปี โดย เอ็ม โอ ยู สองห้าสี่สาม ได้กำหนดให้จัดทำหลักเขตแดนตามแผนที่มาตราส่วน หนึ่งต่อ สองแสนด้วย แต่ก็ยังไม่ได้ผ่านความความเห็นชอบจากที่ประชุมรัฐสภาตามมาตรา หนึ่งร้อยเก้าสิบ ของรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ เป็นผลทำให้ เอ็ม ยู สองห้าสี่สาม รวมทั้งแผนที่มาตราส่วน หนึ่งต่อ สองแสน ของกัมพูชา สามารถเอาไปอ้างต่อสหประชาชาติได้ตามกฎบัตรสหประชาชาติมาตรา หนึ่งศูนย์สี่ แต่จากการที่ผมและอาจารย์ปานเทพ ปรึกษาผู้เชี่ยวชาญเรื่องสนธิสัญญาระหว่างประเทศแล้วเรื่องนี้สามารถแก้ไขได้ ด้วยการยก อนุสัญญาเวียนนาว่าด้วยกฎหมายสนธิสัญญานะฮะท่านผู้ชมผมจะเอาให้ดูนะฮะคศหนึ่งเก้าหกเก้านี่ครับท่านผู้ชม Vienna Convention on the Law of Treaties หนึ่งเก้าหกเก้า ขึ้นมา อนุสัญญาเวียนนาว่าด้วยกฎหมายสนธิสัญญาฉบับนี้บัญญัติไว้ข้อ หกสิบ พูดถึงเรื่องการยุติหรือระงับการดำเนินการของสนธิสัญญาอย่างนี้ครับผมจะสรุปง่ายๆ การเลิกหรือการระงับการใช้บังคับสนธิสัญญาเนื่องจากการฝ่าฝืนสนธิสัญญา การฝ่าฝืนสนธิสัญญาอย่างร้ายแรงโดยรัฐภาคีฝ่ายหนึ่งหรือรัฐใดรัฐหนึ่ง เป็นเหตุให้อีกฝ่ายหนึ่งหรือรัฐรัฐภาคีอื่นยกเป็นเหตุเพื่อเลิกหรือระงับการใช้บังคับสนธิสัญญาได้ หรือกรณีที่ถือว่าเป็น material breach ได้แก่การปฏิเสธสนธิสัญญาโดยไม่ชอบ หรือการฝ่าฝืนบทบัญญัติสนธิสัญญาซึ่งมีความสำคัญและจำเป็นต่อการบรรลุวัตถุประสงค์และความมุ่งหมายของสนธิสัญญาเพราะฉะนั้นแล้ว การที่กัมพูชาเปิดสงครามกับไทยก่อนในวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ใช้ปืนใหญ่จรวดยิงถล่มหลายจุด โดยส่วนที่เป็นจุดยุทธศาสตร์ทางทหารนั้นพอเข้าใจได้ แต่การยิงถล่มสถานที่พลเรือนไม่ว่าจะเป็นบ้านเรือนประชาชนร้านสะดวกซื้อปั๊มน้ำมันศูนย์พัฒนาพื้นที่ชายแดนที่สำคัญ ยิงถล่มโรงพยาบาลหลายแห่งจนทำให้เกิดความเสียหายอย่างหนักโดยเฉพาะโรงพยาบาลพนมดงรัก จังหวัดสุรินทร์ได้รับความเสียหายมากกว่า สี่สิบห้า ล้านบาท ท่านผู้ชมครับแค่นี้ก็ต้องถือว่าเป็นการละเมิดข้อตกลงอย่างร้ายแรงแล้ว นอกจากนี้หลังการเจรจาหยุดยิงในเวลาต่อมากระทรวงสาธารณสุขยังเปิดเผยผลกระทบ กรณีที่กัมพูชายิงปืนใหญ่จรวดเข้ามาถล่ม สถานพยาบาลเกือบ ยี่สิบ แห่ง ก่อให้เกิดความเสียหายมากถึง สองร้อยแปดสิบห้า ล้านบาท มีพลเรือน บาดเจ็บ สามสิบแปด นายและเสียชีวิตมากกว่า สิบเจ็ด ราย สรุปเพราะฉะนั้นแล้วณเวลานี้คือช่วงเวลาที่เหมาะสมที่สุดจะยกเลิก เอ็ม โอ ยู สองห้าสี่สาม และ สองห้าสี่สี่ มากที่สุดแล้วครับท่านผู้ชม เนื่องจากไม่ว่า เอ็ม โอ ยู ทั้งสองฉบับจะมีสถานะเป็นแค่บันทึกความเข้าใจ ที่สามารถจะยกเลิกได้ทันที หรือถึงแม้จะถูกยกระดับให้เป็นสนธิสัญญาแล้วก็ตาม สามารถถูกยกเลิกได้โดยอ้างอิงมาตรา หกสิบ นี่ครับ ที่ป้ายสีส้มไว้ ของอนุสัญญากรุงเวียนนาว่าโดยกฎหมายสนธิสัญญาคศหนึ่งเก้าหกเก้าได้ทันที เพราะการที่กัมพูชาใช้ปืนใหญ่และจรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ยิงมั่วเข้ามาในพื้นที่พลเรือนของไทยทำให้คนไทยได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตไปมากมาย บ้านเรือนโรงพยาบาลร้านสะดวกซื้อปั๊มน้ำมัน ศูนย์พัฒนาพื้นที่ชายแดนถนนหนทาง นี่มันเป็นการเข้าข่ายละเมิดสนธิสัญญาอย่างร้ายแรงแล้ว สักขีพยานเต็มไปหมด หลักฐานก็มี คนตายก็มี แล้วจากการที่เรานำตัวแทนสถานทูตทูตทหารผู้ช่วยทูตทหารจากเป็นสิบสิบประเทศไปดูหลายครั้งแล้วเขาเห็นว่ากัมพูชานั้นได้ละเมิดข้อตกลงจริง นี่ยังไม่นับกับการวางกับระเบิดอีกเป็นร้อยร้อยลูก ทำให้ทหารไทยขาขาดไปแล้ว หกเจ็ด นาย มันไม่ใช่แค่ละเมิดข้อตกลงนะครับหรือสนธิสัญญาที่เข้าข่ายข้อ หกสิบ ของอนุสัญญาเวียนนาว่าโดยกฎหมายสนธิสัญญาคศหนึ่งเก้าหกเก้านะครับ ยังเป็นการละเมิดสนธิสัญญาระหว่างประเทศอย่างอนุสัญญาออตตาวา หรือในชื่อเต็มว่าอนุสัญญาว่าโดยการห้ามใช้สะสมผลิตและโอนและการทำลายทุ่นระเบิดสังหารบุคคลคศหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดซึ่งทั้งไทยและกัมพูชาต่างเข้าร่วมเป็นภาคีด้วย คุณจักรภพเพ็ญแขครับ แล้วเจ้าหน้าที่กระทรวงการต่างประเทศครับที่ตะแบงอยู่ทุกวันนี้ คุณแหกตาคุณดูซะหน่อยได้ไหมผมไม่ได้พูดโดยไม่มีหลักฐาน อนุสัญญาเวียนนาปีที่เกี่ยวกับสนธิสัญญา ปีหนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า คุณจักรภพเพ็ญแขครับ ท่านเจ้าที่กระทรวงการต่างประเทศครับ คุณอย่าแกล้งโง่ หรือคุณอาจจะโง่จริงๆก็ได้ผมไม่รู้ แต่ถ้าคุณโง่จริงๆกลับไปอ่านซะ เขมรได้ละเมิด สนธิสัญญาอย่างชัดเจน ตามข้อบังคับตามมาตรา หกสิบ เขมรยิงปืนเข้ามาฝั่งลาวจริง ทำร้ายทำลายคนเสียชีวิต สิบเจ็ด คนบาดเจ็บ สามสิบแปด นาย แล้วยังทำลายโรงพยาบาลต่างๆร้านสะดวกซื้อปั๊มน้ำมัน นะฮะ ท่านผู้ชมครับ เห็นหรือยังครับท่านผู้ชม นี่มีเหตุผลเพียงพอและเกินพอสำหรับการยกเลิก เอ็ม โอ ยู สองห้าสี่สาม และ สองห้าสี่สี่ แล้ว ไม่มีประเทศไหนประเทศที่สามหรือประเทศไหนในโลกหรือองค์กรระหว่างประเทศจะเข้ามาหาเหตุแทรกแซงเรื่องนี้ระหว่างไทยกัมพูชาได้ ท่านผู้ชมครับ ถ้าเราปล่อยเวลาให้ทอดนานไปกว่านี้สองเดือนสามเดือนสี่เดือนปล่อยให้มีการเจรจา เจ บี ซี จี บี ซี อาร์ บี ซี เอ บี ซี ของโคตรพ่อโคตรแม่มันเนี่ย จนมีการเปิดด่านใช้รถขนสินค้าให้ประชาชนทั้งสองฝ่ายข้ามไปข้ามมาเปิดบ่อนได้เหมือนปกติ ห่วงเวลาทองอันนี้ของการประกาศยกเลิก เอ็ม ยู สองห้าสี่สาม สองสี่สี่ ก็จะหายไป และไม่หวนกลับมาอีกแล้ว ท่านผู้ชมครับคุณอนุทินครับ ถ้าคุณไม่เข้าใจ ให้คุณเสียศักดิ์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของคุณไปเอา Vienna Convention on Law of Treaties ปี หนึ่งเก้าหกเก้า มาตราที่ หกสิบ มานั่งอ่านซะ แล้วเทียบกับข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นกับประเทศไทยเป็นสาเหตุที่เรายกเลิกได้ทันที นอกจากว่าคุณมีนโยบายขายชาติ แต่คุณแอบอ้างเพื่อหาเสียงว่าจะยกเลิก เอ็ม ยู สองห้าสี่สาม แล้วคุณไปตั้งไอ้กรรมาธิการส้นตีนของคุณซึ่งเดี๋ยวผมจะพูดต่อ เล่นลิเกให้คนไทยดู ผมไม่เคยเจออะไรที่แม่งชั่วช้าแบบนี้เอาอธิปไตยของชาติไทยมาเล่น เพียงเพื่อคุณต้องการเกาะกระแส เอ็ม โอ ยู สองห้าสี่สาม สองห้าสี่สี่ เพื่อให้ประชาชนเห็นด้วยกับคุณแต่มาวันนี้ สิ่งที่คุณทำแม่งกลับตาลปัตร นายจักรภพเพ็ญแขคุณก็เคยอยู่กระทรวงการต่างประเทศ คุณเอานี่ไปอ่านสิ ภาษาอังกฤษคุณก็ดี ดีมาก อ่านสิ อ่านสิวะ ก็จะเห็นได้ชัดว่าเราสามารถยกเลิกได้ทันที มัวแต่ รำลิเกในลิเกโรงใหญ่กรรมาธิการ เอ็ม โอ ยู ซึ่งตั้งแต่วันที่ สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในการประชุมประชุมคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาบันทึกความเข้าใจ สองห้าสี่สาม สองห้าสี่สี่ มีนายชัยชนกชิดชอบสสบุรีรัมย์พรรคภูมิใจไทยเป็นประธาน นายจักรภพเป็นแขอดีตที่ปรึกษารองเลขาธิการนายกเป็นรองประธานคนที่หนึ่งนายสฤษดิ์พงษ์เกี่ยวข้องสสกระบี่พรรคภูมิใจไทยรองประธานคนที่สอง นายสุภโชติชัยสัตย์สสบัญชีรายชื่อพรรคประชาชนรองประธานคนที่สาม หม่อมหลวงกรกสิวัฒน์เกษมศรีรองหัวหน้าทีมเศรษฐกิจพรรคพลังประชารัฐรองประธานคนที่สี่และนายรัฐชาลีจันทร์ผู้ช่วย รัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศรองประธานคนที่ห้า จากรายชื่อประธานกับรองประธานท่านผู้ชมพอเห็นเค้าลางแล้วว่ากรรมาธิการที่รู้เรื่อง mou สองห้าสี่สาม สี่สี่ จริงๆนั้น มีไม่กี่คน หรือเป็นคนที่เข้ามาเพราะตำแหน่งทางการเมืองหรือมีวาระซ่อนเร้นเกี่ยวกับเรื่องนี้ พกใส่กระเป๋ามาอยู่แล้ว ด้วยเหตุนี้ท่านผู้ชมครับเนื่องจากกรรมาธิการขาดความรู้ความเข้าใจและประสบการณ์ในเรื่องนี้ในเวลาต่อมาจึงมีการแต่งตั้งที่ปรึกษาที่มีความรู้มีประสบการณ์ เคลื่อนไหวในเรื่องนี้มาเพื่อเห็นเชิงลึกทำให้ในเวลาต่อมา เราก็ได้อาจารย์ปานเทพพัวพงษ์พันธ์ประธานมูลนิธิยามฟ้าแผ่นดินของเรา เข้าไปเป็นที่ปรึกษาประจำคณะกรรมาธิการโดยมีการแต่งตั้งโดยนายชัยชนกเองในวันที่ สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ท่าน <coughs> ผู้ชมครับ อย่างไรก็ตามฝั่งที่สนับสนุน เอ็ม โอ ยู และมีวาระซ่อนเร้นเกี่ยวกับเรื่องนี้ ไม่ว่าจะเป็นพรรคเพื่อไทยพรรคประชาชนรวมถึงกระทรวงการต่างประเทศ ที่เป็นต้นตอของเรื่องนี้ มีการดึงบุคลากรรวมที่ปรึกษาฝั่งตน ที่ให้การสนับสนุน เอ็ม โอ ยู เข้ามาครอบงำกรรมาธิการชุดนี้เช่นกัน อย่างที่ผมบอกไปแล้วนะครับคุณชัยชนกนักการเมืองหนุ่มอายุแค่สามสิบห้าปีเลขาธิการพรรคภูมิใจไทย ลูกชายคนโตของเนวินชิดชอบคือกุญแจในเรื่องนี้เพราะว่า ทะลึ่งลั่นวาจาไว้ตั้งแต่เป็นฝ่ายค้านว่ารัฐบาลพรรคเพื่อไทยต้องเร่งยกเลิก mou สองห้าสี่สาม สี่ โดยเร็วและที่สำคัญสุด พรรคภูมิใจไทยตอนนี้ เป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาล ผมเคยชี้แทงทางเห็นว่าการยกเลิก mou สองฉบับนั้นไม่ใช่เรื่องยากเย็นแสนเข็ญ หรือแม้จะซับซ้อนอย่างใดเพราะสามารถใช้มติคณะรัฐมนตรีก็ยกเลิกได้ <coughs> เพราะทำ เอ็ม โอ ยู เมื่อ ยี่สิบ ปีกว่าที่แล้วก็ใช้แค่มติคณะรัฐมนตรีไม่ได้ผ่านการพิจารณาของรัฐสภาเช่นกัน อย่างไรก็ตาม สิ่งที่เกิดขึ้นกลับเป็นไปอย่างผมคาดการไว้ล่วงหน้าทั้งทั้งที่เป็นสิ่งที่ผมไม่อยากให้เกิดขึ้นเลยแม้แต่นิดเดียวคือเวลานี้ สัญญาณฝั่งพรรคภูมิใจไทยที่ไปถึงฝั่งฝันแล้วคือการได้เป็นรัฐบาลนายอนุทินได้เป็นนายกรัฐมนตรีชัยชนกชิดชอบได้เป็นรัฐมนตรีกระทรวงดีอีสมใจอยากแล้วใช่ไหมล่ะ ส่วนการสร้างกระแสตีปี๊บมีการยกเลิก เอ็ม โอ ยู สองฉบับดูเหมือนจะเป็นแค่ การผายลม พูดได้ไหมท่านผู้ชมครับพรรคภูมิใจไทยก็คือพรรคขายชาติ ผมตราหน้าไว้เดี๋ยวนี้เลยถ้าไม่ดำเนินการยกเลิก เอ็ม โอ ยู ซึ่งผมมีเหตุผลในการให้ยกเลิกแล้ว อนุสัญญาของกรุงเวียนนา ว่าด้วยสนธิสัญญาคศหนึ่งเก้าหกเก้ามาตราหกสิบ เมื่ออ่านแล้วสามารถจะยกเลิกได้ทันที ถ้าคุณอนุทินไม่ทำคุณอนุทินขายชาติ คุณชัยชนกไม่ทำคุณชัยชนกขายชาติ และไอ้พวกที่บอกว่า เอ็ม โอ ยู มีประโยชน์ กรุณาบอกผมหน่อยที่แม่งมีประโยชน์ตรงไหน มีแต่ไทยเสียเปรียบคนไทยต้องตายโรงพยาบาลต้องพังทลาย คุณยังกอดไอ้ เอ็ม โอ ยู สองห้าสี่สามสี่ส้นตีนนี้ โดยคนที่สนับสนุนอย่างเต็มที่ก็คือไอ้พวกข้าราชการกระทรวงการต่างประเทศที่ขายชาติทั้งหลาย พวกคุณอยู่กระทรวงการต่างประเทศ คุณเสียศักดิ์คุณไปอ่านสิ คุณไปอ่านมาตราหกสิบ ว่า กัมพูชามันได้ทำผิด มาตราหกสิบ ทำให้ประเทศไทยมีสิทธิ์จะยกเลิกได้ทันที ท่านผู้ชมครับ คุณชัยชนก <coughs> ก่อนหน้านี้เย้ยวเย้ยวเป็นตัวตั้งตัวตี ยกเลิก เอ็ม โอ ยู สองห้าสี่สามสี่สี่ เสือกโดดประชุมขาดประชุมไปตั้งสองครั้งเลย แสดงว่าคุณไม่ได้มีความจริงใจเลยคุณชัยชนกคุณไม่นักนักการเมืองรุ่นใหม่ทำไมคุณน้ำเน่าอย่างเงี้ย ผมนี่โคตรดูถูกคุณเลย หรือว่าคุณต้องการจะเป็นส่วนหนึ่งของการขายชาติการขาดประชุมคุณชัยชนกประธานกรรมาธิการ ทำให้นายจักรภพเพ็ญแขรองประธานกรรมาธิการคนที่หนึ่งซึ่งเป็นโควต้าพรรคเพื่อไทย ได้เป็นประธานการประชุมมาตลอด ในการประชุมสองครั้งที่ผ่านมา อาจารย์ปานเทพที่ปรึกษา มีภาระรัดตัวมากอยู่แล้ว ตามที่ทุกท่านทราบดีก็เจียดเวลายกเลิกนัดหมายทุกอย่างมาเข้าประชุม ท่านผู้ชมรู้มาแม่งมากีดกันไม่ได้แสดงความเห็นอะไรที่ประชุมเลยทั้งทั้งที่อาจารย์ปานเทพ <coughs> เป็นคนหนึ่งที่รู้เรื่อง เอ็ม โอ ยู ดีที่สุด เราไม่ได้ก่อติดเรื่องนี้มาเพิ่งก่อติดเราก่อติดมาสิบกว่าปีแล้ว ปีแล้ว แต่นายจักรภพเป็นประธานกับอ้างว่าต้องให้กรรมาธิการตัวจริงซึ่งส่วนมาก เป็นฝ่ายสนับสนุน เอ็ม โอ ยู ได้พูดก่อน ไม่ได้เปิดโอกาสให้บรรดาที่ปรึกษาแสดงความเห็นข้อมูลอีกด้าน หรือการคัดค้าน เอ็ม โอ ยู แต่อย่างใด จักรภพเพ็ญแขมันมีวาระซ่อนเร้นชัดเจน แล้วก็ชัยชนกชิดชอบ จะรู้หรือไม่รู้ก็ไม่ไม่ทราบ เหมือนกับว่าเปิดทางให้จักรภพเพ็ญแข เดินหน้าเพื่อรักษา mou สองห้าสี่สาม จะได้อ้างได้กับว่าผมพยายามแล้วนะ แต่กรรมาธิการส่วนใหญ่ว่าให้เก็บเอาไว้ สิ่งที่ผมเล่าให้ไปให้ฟังนี้เนี่ย มันสะท้อนให้เราเห็นอะไรบ้างรู้ไหมครับ มันให้เห็นว่าหนึ่งกรรมาธิการ mou นี้จริงๆแล้วคือละครปาหีลิลิเกโรงใหญ่ที่ฝ่ายการเมืองตั้งโรงขึ้นมาเพื่อฟอกขาว สร้างความชอบธรรมให้ mou ที่มีอายุ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ปีที่ไม่ก่อได้ก่อประโยชน์อะไรให้กับประเทศชาติและประชาชนแม้แต่น้อย มีแต่ความสูญเสียสูญเสียทั้งชีวิตชีวิตทหารชีวิตพลเรือนทรัพย์สินอธิปไตยทรัพยากรธรรมชาติไปจนถึงรุ่นลูกรุ่นหลาน ข้อที่สองมันพิสูจน์เห็นชัดว่าพรรคภูมิใจไทย นายชัยชนกชิดชอบลูกชายนายเนวินชิดชอบไม่มีความจริงใจในการยกเลิก mou อย่างที่คุยคำโตเอาไว้ ก่อนหน้านี้การขาดประชุมสองครั้งต่อเนื่อง โดยยกตำแหน่งประธานที่ประชุมให้นายจักรภพ บ่งบอกแล้วว่ากูบรรลุวัตถุประสงค์ทางการเมืองแล้ว mou จะเป็นยังไงก็ช่างแม่งไป สองสามนอกจากการจัดการดำเนินการประชุมไม่มีความเป็นมืออาชีพ เหมือนทำไปส่งๆ เพราะเอกครูอาจารย์ปานเทพและที่ปรึกษาหลายคนบอกว่าเอกสารหลักฐานต่างๆที่เกี่ยว mou เอกสารแนบ และเอกสารที่เกี่ยวข้อง ที โอ อาร์ สองห้าสี่หก <coughs> คำพิพากษาศาลโลก รายงานการประชุมนี้ เจ บี ซี จี บี ซี คำคัดค้านก็ไม่มี มีแต่บันทึกการประชุมเฉยๆเหมือนไม่ต้องการให้รู้รายละเอียด <coughs> และเงื่อนไขที่สอดไส้ไว้ เหมือนที่พลเอกณัฐพล จี บี ซี กับเตียเซียฮา สอดไส้ เรื่องการเปิดด่านจันทบุรีและตราดเอาไว้ข้อที่ห้าโดยที่แม้แต่ทีมเลขาก็ไม่รู้เรื่อง แต่ดันทะลึ่งใส่ไว้ในการแถลงข่าวท่านผู้ชมครับ ผมพูดเรื่องนี้ด้วยความเจ็บช้ำน้ำใจ ผมเจ็บช้ำน้ำใจมาก คุณชัยชนกครับ คุณเนวินครับคุณเป็นพ่อของชัยชนกชิดชอบ คุณอยากให้ลูกคุณจบลงด้วยการช่วยเหลือการขายชาติ ยก mou สองห้าสี่สาม สองสี่สี่ ให้อยู่ในอ้อมกอดเขมรแล้วก็ เข้ามาละเมิดท่านผู้ชมครับเราประท้วงแม่งไปสี่ร้อยกว่าครั้งแล้ว ไม่เคยได้ผลอะไรเลยแม้แต่นิดเดียว หลายคนก็บอกว่าเอาอภิสิทธิ์เอาไปจดทะเบียนกับสหประชาชาติแล้ว แต่มันมี ข้อตกลงนะฮะ Convention หนึ่งที่เวียนนาปีหนึ่งเก้าหกเก้าระบุชัดเจน มาตราหกสิบพูดชัดเจนว่า อะไรก็ตามถ้ามันทำให้อีกฝ่ายหนึ่งเสียหาย ถามว่าใครยิงประเทศไทยก่อน กัมพูชาใช่ไหม ถามว่ากัมพูชาใช้ปืนใหญ่ยิงใช้จรวดยิง ถามว่ามีคนตายไหมมี สิบเจ็ดคนบาดเจ็บไหมมีเยอะเลยสถานที่พังทลายไม่มีโรงพยาบาลพังทลาย ปั๊มน้ำมันพังทลาย ศูนย์พัฒนาบุคคลพังทลาย มาตราหกสิบระบุชัดเจนว่าเราสามารถจะยกเลิกได้เลย คุณเนวินครับ คุณอยากให้ลูกชายคุณ ดำเนินสืบทอดมรดกทางการเมืองกับคุณ แต่เจตนารมณ์ที่ไม่รักชาติ ด้วยวิธีการแบบนี้ ผมเห็นว่าอนาคตลูกชายคุณ ไปได้ไม่ไกลหรอก ผมเชื่อว่าผมคนหนึ่งละ และพี่น้องประชาชนที่รักชาติรักแผ่นดินอีกเยอะแยะไปหมด จะลุกขึ้นมาคัดค้าน พวกคุณเพราะพวกคุณทำตัวเหมือนคนขายชาติ